มาค่ะ มาทอดไก่กันเนาะค่ะเนาะทอดไก่ไก่รวมเนาะค่ะเนาะมา นี่ค่ะ ไก่ทอดรวมของเฮานี่ จะมีไก่ทอด แล้วก็มีปอเปี๊ยะแล้วก็มี ไก่เสียบไม้ค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยเนาะค่ะเนาะ เกล็ดขนมปังนี่ กิ่งเอาแบบตามสบายตามใจชอบเลยเด้อค่ะ ว่าเจ้าสิ กิ่งแบบนี้หรือว่าจะกลับไปกลับมาแบบนี้เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ วับ แล้วก็ตามด้วยนี่ค่ะปอเปี๊ยะใส่ลงไปเลยนะคะบ่แม่นว่าเป็นหยังคือเอามาใส่พร้อมกันบึมบัมบึมบัมเพราะว่ามันเป็นเซตของเพิ่นค่ะ นี่ค่ะ เซตของเพิ่นบ่เป็นหยังค่ะ เพราะว่ามันอยู่ในเมนูอยู่แล้ว แล้วก็ไก่เสียบไม้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ใส่ลงไปแล้วเราก็รอทุกอย่างเราก็รอให้เขาเสร็จเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จนะคะ เบอร์ทอดมากำลังมาเรื่อยๆนะคะ เบอร์นี้เป็นเซตของเขานี่สิมีไก่ทอด มีปอเปี๊ยะแล้วก็มีเบอร์เก่านะคะ แล้วเราก็จะได้มาออเดอร์มาแบบนี้นะคะ ก็สิเป็นเบอร์ 11 กับเบอร์ 10 อีกนะคะ ไก่ทอดอีก ถ้าตัวนี้เรา แบบว่าเราสิประหยัดเวลาขึ้น เราก็ เอาปอเปี๊ยะมาใส่เลยก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นเซตของเพิ่นอยู่แล้ว เดี๋ยวแอนจะเอาปอเปี๊ยะมาใส่ค่ะ สิเป็นการประหยัดเวลาของเฮาไปนำจั่งซี้แหมค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวบิลนั่นก็มาบิลนี่ก็มาจั่งซี้วันนี้จะลองถ่ายกล้องลายตั้งดูนะคะ ว่าสิเป็นจั่งใดค่ะ เบอร์ 10นี่ถ้าเป็นธรรมดาคือปอเปี๊ยะของเฮานี่ปอเปี๊ยะแอนสิมีปอเปี๊ยะผักค่ะ จะใส่ไป15ตอนเอ้ย15ชิ้นนะคะ นี่ค่ะ <laughs> 5 10นะคะ อะไรคือตอนว่าซั่น10นะคะ เดี๋ยวรออีก5ชิ้นค่ะ นี่นะคะ ปอเปี๊ยะของแอนค่ะ แอนใช้เป็นแบบนี้นะคะ ขายดิบขายดีค่ะปอเปี๊ยะแบบนี้นะคะ ปอเปี๊ยะนี่มันสิมีหลายหลายยี่ห้อหลายอย่าง ถามว่าแอนห่อหรือแอนซื้อมาอันนี้แอนซื้อมานะคะปอเปี๊ยะผักค่ะ นี่ค่ะ จากตอนแล้วมึงหันนี่10ใส่ไปอีก15นะคะ นี่ค่ะ15นะคะ ของพวกนี้จะอยู่ในตู้แข็งเลยนะคะ การทำงานนี่มันสิเข้าเป็นระบบระเบียบของมันง่าย ถ้าเราเข้าใจว่าเราจะทำยังไง เราเอาตัวนี้ลงไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเฮาฮู้ว่าของทอดของเรานี่เราจะขายคู่กับ คู่จิ้นนะคะเฮาก็เตรียมไว้แบบนี้เลยค่ะ มาแอนจะเอาให้ดูนะคะ คู่จิ้นของเราว่ามันมีอีหยังเพื่อนๆอาจสิงงนะคะ แอนหมายถึงอะไรคู่จิ้นนะคะ นี่ค่ะ คู่จิ้นนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ หนึ่งชุดเฮากับสิมีน้ำจิ้มหวาน น้ำจิ้มหวานก็กระปุกใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วก็ผักค่ะ นี่ คู่จิ้นคือหนึ่งชุดนะคะ หนึ่งชุดเฮากับสิได้แบบนี้ค่ะ เห็นไหม ไก่ของเรานี่เริ่มจะได้แล้วนะคะ นี่เฮากะเบิ่งได้แล้วนะคะ เพราะว่ามันบ่ได้สุกพร้อมกันนะคะ ไก่เสียบไม้ ไก่สะเต๊ะเสียบไม้ของเรานี่ มันสิสุกง่ายก็เป็นพวกไก่ทอดค่ะ เพราะว่าเขามีชิ้นที่บางนะคะ นี่ค่ะ กล่องของเขานะคะ กล่องอาหารเฮาก็ต้องจำให้ได้นำเด้อค่ะว่ากล่องแบบใดเฮาใส่ในการใส่ของเรานะคะ นี่ค่ะ ก็ได้แล้วนะคะเฮาก็เอาออกพักให้มันสะเด็ดน้ำมันแหน่จักหน่อยหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยได้นะคะ ใส่กล่องแบบนี้นะคะเดี๋ยวจะใส่เป็นเซตให้ดูค่ะ ส่วนน้ำซอสวิเศษเราก็ราดลงไปกับไก่นิดนึงนะคะ ว่าเป็นหยังค่ะ มันจะไม่แฉะนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่หลายค่ะ เห็นไหม แล้วไก่ของเราก็กำลังที่จะเหลืองได้ที่นะคะ นี่ค่ะ นี่ ได้แล้วนะคะนี่ ให้ดูใกล้ๆค่ะ กับพักน้ำมันไว้นะคะ สุกแล้วนะคะนี่ เห็นไหม พักไว้เลยค่ะว่าเป็นหยังค่ะ ตอนนี้ลูกค้าของเรากำลังเริ่มมาเรื่อยๆนะคะ Nion's Thai กรบไห
Ja, hej, jag ska
ผัดไทยmed biff. Mm. Det är bra så. Vi tar ungefär en kvart. Hej. ผัดไทยเนื้อ นี่นะคะ เราเข้ากับไส้ไปนะคะ แล้วลูกค้าก็มาไม่รู้ว่าจะได้ถ่ายเสร็จหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ Hej hej! Har du beställt? Ja, alla strax. นี่นะคะ ได้แล้วค่ะ นี่นะคะ ชุดหนึ่งมีไก่เสียบไม้ มีปอเปี๊ยะ แล้วก็ไก่ทอด ขายกับคู่จิ้นแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะตักข้าวนะคะ กับเมื่อกี้นี่ค่ะ นี่ค่ะ Så! Varsågod! Varsågod! <laughs> Så! Tack så mycket! Ha det så bra! Hej då! แล้วก็ปอเปี๊ยะของเราก็ได้แล้วนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็บีบใส่ถุงแบบนี้เลยนะคะเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เหมือนกันนะคะ เราใส่ถุงแบบนี้ค่ะ แล้วก็ขายกับคู่จิ้นแบบนี้นะคะ หนึ่งชุดค่ะ แล้วก็จะมารับโทรศัพท์อีกสักนิดนึงนะคะ Nion's Thai โกโรบุไห ฮัลโหล ฮัลโหล Ja. Så, du tar en kvart. Hej, hej. มาค่ะ ล้างถ้วยกันสักนิดนึงนะคะ เห็นว่ากะล้างถ้วยเป็นอยู่ดี สาวอุดร ล้างถ้วยเป็นอยู่ นี่ค่ะ ทุกอย่างเราก็เอาเข้าเครื่องนะคะ ยกเว้นกระทะค่ะ กระทะนี่เฮาก็สิพยายามที่สิล้างมือขึ้นนะคะ แต่ถ้าไม่ไหวไม่ทันจริงๆ เราก็เข้าเครื่องได้อยู่ค่ะ ค่ะ เฮาก็ล้างขึ้นแบบนี้นะคะเนาะ เป็นพวกถ้วยชามน้ำมาก่อน เฮาก็เก็บเข้าเครื่องค่ะ นี่ค่ะ ขัดนิดขัดหน่อยนะคะ นี่ ขัดนิดขัดหน่อย เดี๋ยวก็เสร็จเอง นี่ค่ะ เฮาก็พักไว้ให้น้ำสะเด็ดแบบนี้ แล้วเราก็โยนไปให้เขาทำความสะ เอ่ย <laughs> ผัดค่ะ เฮาก็สิแบบว่าฝั่งนี้ก็สิเป็นการเตรียมของ ล้างกระทงล้างกระทะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นการทำกับข้าวค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกันต่อนะคะ ไปค่ะ